ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเซตนี้มีทั้งหมด 10 เล่มด้วยกันนะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก SUP 9 นะคะลูกค้า ค่ะทุกเล่มจะเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะคะรับประกันความคมรับประกันงานสวยตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะเล่มที่ 1เล่มที่ 1 เป็นมีดแคมตีผิวไฟนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะความกว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 5 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้มงคลความยาว 5.2 นิ้วนะคะลูกค้า รับประกันความคมนะคะค่ะสนใจ เล่มที่ 1 แคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยนะคะเล่มที่ 1 ราคา 1,000 รวมส่งค่ะลูกค้าค่ะเล่มที่ 2 เป็นมีดแคมตีผิวไฟเหมือนกันค่ะความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11.2 นิ้วความกว้าง 2.2 นิ้วนะคะสันหนา 5.5 มิล ตัวด้ามความยาว 5.4 นิ้วนะคะเป็นด้ามไม้มงคลค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่ 2 ราคา 1,000 รวมส่งค่ะค่ะเล่มที่ 3 เป็นแลมโบ้ตีผิวไฟนะคะลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11.4 นิ้วนะคะความกว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 5.5 มิลนะคะตัวด้ามไม้มงคลความยาว 5.5 นิ้วนะคะลูกค้า เล่มที่ 3 ราคา 1,000 รวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่ 4 เป็นมาเชเต้ลายเกล็ดมังกรนะคะลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12.1 นิ้วนะคะความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิลนะคะตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว 5.2 นิ้วนะคะเล่มที่ 4 ราคา 1,190 บาทรวมส่งค่ะเล่มที่ 5 เป็นมาเชเต้ ลายเกล็ดมังกรเล่มนี้ยาวหน่อยนะคะลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 14.3 นิ้วนะคะความกว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 6 มิลนะคะตัวด้ามไม้มงคลความยาว 5.5 นิ้วนะคะเล่มที่ 5 ราคา 1,490 บาทรวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่ 6 นะคะเป็นมีดแล่ ใบขัดขาวนะคะเล่มนี้เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 นะคะลูกค้าความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.3 นิ้วความกว้าง 1.6 นิ้วนะคะสันหนา 3.5 มิลตัวด้ามไม้มงคลความยาว 5.4 นิ้วนะคะเล่มที่ 6 ราคา 1,000 รวมส่งค่ะลูกค้าค่ะเล่มที่ 7 นะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ 9.5 นิ้วนะคะความกว้าง 1.4 นิ้วสันหนา 4 มิลตัวด้ามไม้มงคลความยาว 5.2 นิ้วนะคะเล่มที่ 7 ราคา 900 รวมส่งค่ะเล่มที่ 8 นะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ 6.4 นิ้วความกว้าง 1.3 นิ้วนะคะสันหนา 5 มิลตัวด้ามไม้มงคลความยาว 4.6 นิ้วนะคะลูกค้า ค่ะเล่มที่ 8 ราคา 690 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 9 นะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ 6 นิ้วความกว้าง 1.6 นิ้วนะคะสันหนา 4 มิลตัวด้ามไม้มงคลความยาว 4.5 นิ้วนะคะเล่มที่ 9 ราคา 690 บาทรวมส่งนะคะลูกค้า สวยงามค่ะ ซื้อไว้ทำกับข้าวได้นะคะ ปอกผลไม้ได้ ค่ะเล่มที่ 10 นะคะ ความยาวของใบมีด 6.5 นิ้ว ความกว้าง 1.4 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้าม 5.1 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มงคลนะคะ พกพาเดินป่าไว้ทำกับข้าวได้นะคะ ลูกค้าสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ ส่วนพื้นที่ห่างไกลหรือว่าพื้นที่ท่องเที่ยว ขออนุญาตบวกเพิ่มอีก 60 บาทนะคะ ลูกค้า ค่ะสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ